การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านโชคนาสาม ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 บ้านโคกนาสาม ตำบลโชคนาสาม อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านโคกนาสาม หมู่ที่ 2 บ้านโชค หมู่ที่ 10 บ้านไทรงาม และหมู่ 5 บ้านถนนหัก เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนชั้นอนุบาลรวม 65 คน ระดับประถมศึกษา 188 คน ระดับมัธยมศึกษา 114 คน รวมทั้งสิ้น 367 คน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา จิตอาสาอยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมความพอเพียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโชคนาสาม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพ บนพื้นฐานความพอเพียง บริหารงานโดย นางอินทิราพอใจ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายมานพ บุรณะ รองผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 24 คน ด้านที่ 1 ด้านบุคลากร ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารโดยนางอินทิราพอใจ และนายมานพ บุรณะ เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีความมุ่งมั่นในการบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีคุณภาพ ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการเป็นนโยบายกำหนดวิสัยทัศน์ ทั้งนี้เปิดโอกาสให้คณะครูได้มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา และกำหนดทิศทางการดำเนินงาน และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นแนวทางการกำหนดกิจกรรม โครงการต่างๆ ที่จะดำเนินงานเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และมีกระบวนการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี งบประมาณ โดยได้เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้แก่ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC มีการวางแผนการบริหารจัดการงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณอย่างเหมาะสม โดยมีผลงานและความสัมพันธ์อันดี และเป็นที่ยอมรับของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี ด้านครู คณะครูและบุคลากรทุกฝ่าย มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ โดยจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และ PBL โดยบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง ครอบคลุมทุกระดับชั้น โดยผู้เรียนได้ศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำด้านการเกษตร ร่วมกิจกรรมด้านการเกษตรกับชุมชน มีกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า และปฏิบัติงานตามสภาพจริง เช่น การทำนาอินทรีย์ การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก การเลี้ยงปลา การเพาะเห็ดนางฟ้า การทำน้ำหมักชีวภาพ การปลูกพืชสมุนไพรไทย การทำขนมไทย การทำน้ำพริก ซึ่งเป็นการเรียนรู้สู่พื้นฐานการประกอบอาชีพ การเรียนรู้การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการนำความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติ เชื่อมโยงสู่ทักษะการเรียนรู้ การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน การวิเคราะห์ รู้จักใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาที่เกิดจากการทำงาน มีทักษะการใช้กระบวนการกลุ่ม ส่งเสริมการกล้าแสดงออก การแสดงความคิดเห็น การยอมรับซึ่งกันและกัน การเคารพในการตัดสินใจ ซึ่งเป็นกรอบแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงด้านเงื่อนไข เพื่อให้ผู้เรียนมีอุปนิสัยอย่างพอเพียง มีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองดีต่อสังคมได้อย่างเหมาะสม ด้านนักเรียน นักเรียนได้ร่วมมือกับหน่วยงานป่าไม้อำเภอปราสาท เป็นสมาชิกกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ในการปลูกป่า ศึกษาแหล่งเรียนรู้ด้านกิจกรรมการเกษตร จากปราชญ์ชาวบ้าน และนำความรู้ถ่ายทอดให้แก่รุ่นน้อง ที่มีความรู้ความสามารถได้ฝึกฝน และนำกิจกรรมที่เรียนรู้จากโรงเรียน สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในครอบครัว ส่งผลให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองดีของชุมชน สังคม และสามารถปรับตัวพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ มีส่วนร่วม ส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน มีการสร้างภาคีเครือข่าย และเสริมสร้างให้ผู้เรียน มีคุณสมบัติ มีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไป ด้านที่ 2 การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ของโรงเรียนบ้านโชคนาสาม ด้านอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ โรงเรียนบ้านโชคนาสาม มีอาคารสถานที่เพียงพอ มีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน และภาคีเครือข่าย มีฐานการเรียนรู้อย่างหลากหลาย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ในด้านความรอบรู้ ความพอเพียง ความมีเหตุมีผล ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 ด้านที่ 3 ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อน โรงเรียนได้ร่วมกับภาคีเครือข่าย วัดสามราชนุกูล ในการร่วมกิจกรรม ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นสมาชิกขององค์การเรียนรู้ขององค์การบริหารส่วนตำบล โดยส่งครูเข้าร่วมอบรม และร่วมเป็นวิทยากร ขยายผลตลอดมา ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ โรงเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บุคลากรและนักเรียนมีการแบ่งปัน เกิดความสามัคคี ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตสาธารณะ รวมถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตลอดจนมีการดำเนินกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณ มีศักยภาพของตนเอง และสอดคล้องกับภูมิสังคม รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้ความรู้ควบคู่กับคุณธรรมในการดำเนินชีวิต รางวัลและความภาคภูมิใจ 1. โล่รางวัล Health Literate Organization ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทยสูงสมส่วนแข็งแรง IQ EQD ประจำปี 2563 จากกระทรวงสาธารณสุข 2. รางวัลเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี นางอินทิราพอใจ ผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี 2563 จากคุรุสภา 3. เกียรติบัตรโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง โครงงานเรื่อง กินดีอยู่ดี มี EQ ปีการศึกษา 2563 4. เกียรติบัตรโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา โครงการคุณธรรม เรื่อง ก้าวความดี ก้าวดี ก้าวตามรอยพ่อ ปีการศึกษา 2563 5. สถานศึกษาต้นแบบ สร้างเสริมสุขภาวะ ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม โครงการเสริมสร้างสุขภาวะในสถานศึกษา ด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม จังหวัดสุรินทร์ ปีการศึกษา 2563 6. เกียรติบัตรการสร้างคลิปวิดีโอ เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในสถานการณ์โควิด-19 ปีการศึกษา 2563 7. โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ระดับดี ปีการศึกษา 2563
อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร